สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวของที่เราซื้อมานะคะ เดี๋ยวมาดูอย่างแรกกันเลย อย่างแรกนะคะก็จะเป็นที่แปะนะคะ โทรศัพท์นะเราแปะนะคะ อันนี้นะคะซื้อมาราคาสิบบาทนะคะ นี่นะเห็นไหมสิบบาท อันต่อไปค่ะก็จะเป็นอันนี้นะ ก็มีช้อนด้วยแหละ ราคานะคะยี่สิบเก้าบาทค่ะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นสกุชี่นะ นี่เป็นโพแจนะคะ เป็นบันสมายนะ นุ่มมากเลยนะ แล้วก็เป็นราคานะคะสิบห้าบาทค่ะ ต่อไป อย่างสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีค่ะ สีนะ อันนี้เราซื้อมาทำสกุชี่นะคะ ราคา ยี่สิบแปดบาทค่ะ สองสีนะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย